สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขเด่นพิชิตชัย งวดวันที่ 1 ตุลาคม ให้เลขเด่น 5 7 2 4 6 ในงวดวันที่ 16 กันยายน เลขเด่น 4 เข้าหลัก 10 บน 8 เข้าหลักหน่วยล่าง นำเลขเด่นพิชิตชัยจัดเป็นชุด 2 ตัว 24 25 26 27 45 46 47 56 57 67 นำเลขเด่นพิชิตชัยเทียบชนกับเลข 8 ทิศ ชนกับชุด 2 ตัว 42 47 เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี ชนกับชุด 2 ตัว 52 54 56 57 เทียบชนกับเลขประชานิยม ชนกับชุด 2 ตัว 64 65 74 75 เทียบชนกับเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค มีตัวเลขชนกัน 4 ตัวคือ 4 5 6 7 เทียบชนกับแม่ธรรมเนียนลอตเตอรี่ ชนกับชุด 2 ตัว 2 4 7 2 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง be nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ